เดินมารองเท้ากัดแล้วนี่
เออ มันมีน้ำเข้ารองเท้าคุณอะ
ใช่มัน
แต่อันนี้เขาคงทำใหม่นะ มันเป็นปูนนะเนี่ย ไม่ใช่ไม้
มันปูนหมดแหละแต่ว่ามันรุ่นใหม่อันนั้นรุ่นเก่า
อืม
นี่เพิ่งต่อเติมมาน่าจะ สามสี่ปีก่อนเนี่ย ทางนั้นมันยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งก็เลยปลูก กำลังลงน้ำไม่ใช่ขึ้น ผมดูดินเมื่อกี้ ตอนแรกอย่างใหญ่อ้าวพอเหลือเองเล็กอ้าวแสดงว่ามันลงอยู่ตอนนี้ยังลงอยู่ บ่ายสามครึ่งแล้วเนี่ย
เขาทำให้เป็นที่ท่องเที่ยว
เออที่ท่องเที่ยวของ กาญจนดิษฐ์ ดินป่าเจริญ น่าจะเทศบาลกระแดะอะไรนี่ มีเวทลานี่นะ
แม่ทำไม
เนี่ยมองกว้าง
ทำไมไม่มีภูเขาเลยอ่ะ
นั่นไงเกาะ มีเกาะ นี่มันทะเลอ่ะ
เออ
อ่าวัดดอนนี่ทะเล แล้วก็นั่นเกาะ
เกาะ
พอพอเลยไปทางโน้นก็จะชยา ขาวๆนั่นเขาอะไร ไกลไปทางโน้นอำเภอชยาอยู่ทางโน้นแหละทางโน้น ทางขึ้นกรุงเทพ ชยา
เป็นทำบ้านกลางน้ำก็ป๊อกกระแปะเฝ้าหอยกันนะ
อืม ทางนั้นหลังคา สีเขียวสี
สีฟ้า
สีเขียว พอหอยมาเกาะนั่นแหละไม้ปักไว้พอ
เขาก็ยกเขาก็รูดเอารูดเอาแหละ
หอยมาเกาะ ก็ไป กลับเก็บมา